まもなく上り普通が到着いたします。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。まもなく上り普通が到着いたします。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。
เจ็ดแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับคุกกี้แล้วก็
ใบตองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะสำหรับที่ตั้งของหมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะ แล้วก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
แล้วเราจะมาแนะนำอาคารและสิ่งก่อสร้างกันนะคะ จะมีห้องวิดีโอทัศน์ แผนที่เดินเรือมายังกรุงศรีอยุธยา แผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ ห้องจัดแสดงใต้ท้องเรือ ห้องจัดแสดงเรื่องราวของชุมชนชาวต่างชาติในกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ของชุมชนชาวต่างชาติ ขอโทษ
ตัดออกเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออกสองสาม
ห้องจัดแสดงเรื่องราวของชุมชนชาวญี่ปุ่นในพระนครศรีอยุธยา ลำดับเหตุการณ์ความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ห้อง E-Book เรือโบราณจำลอง อาคารยะยามาดะ นางามาซะ ออกยาเสนาพิมุกและท้าวทองกีบม้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็จะพาไปชมนิทรรศการนะคะ
ภายในอะ
ใช่
ที่นี่ปรับปรุงเป็นยังไงบ้างคะคุณต่อ
ค่ะที่นี่นะคะการปรับปรุงครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 2529 นะคะ เนื่องในโอกาสที่ร9นะคะ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 60 ปีค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นได้ให้เงินสนับสนุนนะคะ เป็นจำนวน 999 ล้านเยนเลยค่ะ หรือตีเป็นเงิน 170 ล้านบาทค่ะ
โหก็ถือว่าว่ามากมาก ๆ เลยนะคะ ในสมัย ค่ะ ส่วนครั้งที่สองนะคะ ในปีพศ 2550 ครบรอบ 120 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่น ได้มีการปรับปรุงอาคารผนวกและนิทรรศการภายในค่ะ
ซึ่งการปรับปรุงในครั้งที่ 3 นะคะ เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2557 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา สยามมกุฎราชกุมารีนะคะ ได้มีการปรับปรุงอาคารริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการ ยามาดะนางามาซะ และเท้าทองกีบม้าค่ะ
ส่วนในครั้งที่ 4 นะคะ ครั้งล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นอีกเพิ่งได้มีการปรับปรุงในปี พศ 2560 ค่ะ
ค่ะคุกกี้
ค่ะ เป็นการครบรอบ 130 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่น ได้มีการต่อยอดการจัดแสดงนิทรรศการโดยการใช้เทคโนโลยีภาพเสมือนจริง VR Street Museum ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
มาหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วคนที่คนญี่ปุ่นที่คุณตองนึกถึงนี่ใครล่ะคะ
เป็นไปอะไรนะ
แน่นอนว่าเราแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้
โอเคแน่นอน แน่นอนว่าเราจะต้อง
จะเป็นเป็นใครเป็นไม่ได้
โอเค แน่นอนว่าจะเป็นไปจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
นากาโมโตะ
นากาโมโตะยูตะนะคะทุกคน
สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ ก็เปิด NCT ดูได้นะ
ใช่ค่ะ <laughs> อ่ะห้าหกจะเป็นใครไปไม่ได้เลย โอเค
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ มาหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วคนที่คนญี่ปุ่นที่คนตอง คนที่ตลอดเลยวะ
อ่ะห้าหกเจ็ดแปด
มาหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่นที่คุณตองนึกถึงนี่ใครเหรอ
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ นากาโมโตะยูตะนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ
นากาโมโตะยูตะ
ทุกคนสามารถ search เข้าไปใน YouTube ได้เลยค่ะ
พิมพ์คำว่า NCT ค่ะ ก็จะขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีใครอีกนะโชทาโร่วานาตาเบะฮารุโตะด้วยค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะทุกคนทุกคนต้องไปตามมันดีมาก
ค่ะ
ก็มีเรือขับผ่านนะคะ แม่น้ำน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน
คุณตองรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาหมู่บ้านญี่ปุ่น
รู้สึกว่าที่นี่สวยงามมาก ๆ เลย แล้วก็ร่มรื่นน่าอยู่มาก ๆ เลยค่ะ
ลมลื่นค่ะลมลื่นลมลื่นค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันตรงตรงนี้มันแดดออกก็เลยทำให้ดูแบบร้อนมาก
แต่แบบกูแบบ
ร้อนจริง ตอนนี้ก็มีน้องๆ มาทัศนศึกษากันเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะคุณคุกกี้
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนและศาลาญี่ปุ่นค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่จัดสร้างเพื่ออะไร
เพื่อครบรอบพระชนมพรรษา 80 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ แล้วก็สร้าง
เพื่อเป็นอนุสรณ์ 120 ปีแห่งไทย
ความความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพวกเราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ
ไป
ไปค่ะ
ภายในก็จะสวยงามแบบนี้ตอนเย็นๆแดดตกลงมา
ใช่ค่ะ ตรงนี้
ก็จะมี feel แบบ
สวยมากทุกคนสามารถเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ
ลมแดด ไปแล้วก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะรู้จักที่รู้จักหมู่บ้านญี่ปุ่นได้ยังไงเหรอ
ก็พวกพี่ก็ research กันมาค่ะว่าที่อยุธยานี้มีอะไรมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างก็คือก็รู้จากในเขารีวิวในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาที่นี่
ก็ <laughs> ก็โอเคค่ะที่นี่ก็ก็ดูสวยดีเป็นธรรมชาติมีการจัดสรรพื้นที่ที่ดีแล้วก็แต่พูดถึงเรื่องบรรยากาศรวมๆก็ถือว่ายังไม่ได้คล้ายของเอ่อทางญี่ปุ่นมากเท่าไหร่นะคะ
แล้วที่พี่เดินสำรวจมาพี่ชอบส่วนไหนที่สุดคะ
จะเป็นจุดสวนสวนหินตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยน่าจะดูคล้ายหรือว่าแบบบรรยากาศดูญี่ปุ่นที่สุดตรงนี้
คล้ายที่สุด ค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนิทรรศการกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้านิทรรศการยามาดะนางามาสะค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ
เจอกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นภายในนิทรรศการนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรี
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
หมากล้อมภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
นี่เราเห็นตัวเองในกระจกเลย
ใช่ค่ะ
คมมังวาใช่ปะวะ
ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้
ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ในนิทรรศการแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เราอยู่ในตัวอาคารแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชุด
เป็นชุดอะไรนะคะ
ชุด
ยูกาตะนะคะให้ทุกคนสามารถมาลองได้นะคะ
มีชุดกิโมโนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มีชุดกิโมโนด้วย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ใน
ภายใน ภายในตัวอาคารนิทรรศการนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นแผนผังเมืองตรงนี้
อันนี้จะเป็นแผนที่จากหนังสือของเดอลาลูแบร์นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะคุณคุกกี้ เราไปไหนกันตอนนี้
เราจะพามาดูชุด อันนี้ชุดเขาเรียกอะไรชุดซามูไรเหรอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือชุดซามูไรนะคะ
ชุดซามูไร
นี่ คุณคุกกี้คะ
ค่ะ
เซลฟี่
แล้ว
มีอะไรกัน
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ต่าง
ของสมัย ตรงนี้ก็จะมีพวก
หนังสัตว์อันนี้จะเป็นสินค้าที่ไอ
สินค้าส่งออกนะคะของอยุธยา
ใช่ ส่วนใหญ่สินค้าส่งออกในสมัยพระนารายณ์ของอยุธยาก็จะเป็นพวกหนังสัตว์
ใช่ก็จะมีหนังปลากระเบนแล้วก็หนังวัวนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าหนังปลากระเบนเอาไว้ใช้ทำอะไร คุณคุกกี้รู้ไหมคะ
ไม่รู้อะ
หนังปลากระเบนนะคะ ไว้สำหรับเป็นด้ามค่ะ ด้ามของดาบ
อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะทุกคน
คุณตองคะ อันนี้คือแผนที่ยูเดีย เป็นแผนที่
ใช่ค่ะ นี่ ติดคนนิดนึง
อันนี้คือชาวออลันดาเมื่อปี พศ 2206 ค่ะ หรือว่าตรงกับคริสตศักราชที่ 1663 ตรงกับสมัยพระนารายณ์
ค่ะ ก็เดินไปไหนต่อดี
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทุกคนคะ
นี่คือพัด ทุกคนคะ ตรงนี้มีพัดด้วย สวยมาก ๆ เลย คุณคุกกี้ไม่เห็นคุณคุกกี้
ที่อยากได้
เดี๋ยว และตรงนี้ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นดาบ นี่
ดาบญี่ปุ่นนะ
ทุกคนเห็นไหม เราไปปิดด้านนอกแล้วกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องออกจากตัวอาคารแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราหมดเวลาแล้ว
แต่ก็เย็นมากเลยค่ะชอบเลยค่ะอยากจะซื้อ
ที่อะไรอะคอศึกษาประวัติศาสตร์
นี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์ของคุณยามาดะนางามาสะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอจบการ vlog ไปเพียงเท่านี้นะคะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาก็สามารถมากันได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมป้องกันตัวเองจากโควิด -19 ด้วยนะคะ
โควิด -19 ค่ะ
อย่าลืมใส่แมสล้างมือค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย